สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกันกดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขั้นตอนการร่วมลุ้นกิจกรรมแจกทองจาก EOK นะครับ 1. เปิด Eagle of Know ใน Channel YouTube ครับ กด Subscribe 2. เปิด Facebook ครับผมไลค์เพจ Eagle of Know และกดติดตาม 3. ทำการแชร์คลิปมาที่ Facebook นะครับผมและติด #EOK แจกทอง 3 ขั้นตอนง่ายๆ 1 ซับ 2 ไลค์ 3 แชร์ แค่นี้คุณได้ร่วมลุ้นทองแล้วครับผม
น้ำเติมแบตเตอรี่แค่สะอาดอย่างเดียวไม่เพียงพอ ต้องมีความบริสุทธิ์และไม่มีแร่ธาตุผสมอยู่ด้วย น้ำที่สามารถเติมในแบตเตอรี่ได้ ต้องไม่มีแร่ธาตุผสมอยู่ ถ้ามีต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ผู้ผลิตกำหนดให้ใช้ จึงจำเป็นต้องใช้น้ำกลั่นที่ผลิตสำหรับเติมแบตเตอรี่เท่านั้น ส่วนน้ำดื่มที่มีแร่ธาตุมากมาย ส่งผลเสียต่ออายุ แรงดัน และประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ ผมเชื่อว่าผู้ใช้รถหลายท่าน คงรู้จักวิธีการบำรุงรักษาแบตเตอรี่ ด้วยการตรวจเช็คระดับน้ำกรดในหม้อแบตเตอรี่ให้อยู่ในระดับที่พอดีอยู่เสมอ ถ้าหากน้ำพร่องไป ก็รู้ว่าต้องใช้น้ำกลั่นเติมเข้าไป แต่ยังมีคนบางกลุ่มที่เชื่อว่าสามารถใช้น้ำดื่มเติมแทนได้ เราไปทำความเข้าใจเรื่องนี้กันครับ น้ำที่อยู่ในแบตเตอรี่คือน้ำกรด มันจะลดปริมาณลงเรื่อยๆ จากการทำปฏิกิริยาทางเคมีกับแผ่นตะกั่ว บางส่วนจะระเหยกลายเป็นไฮโดรเจน และออกซิเจนในสถานะของไอน้ำ น้ำที่เหลืออยู่จึงเป็นน้ำกรดเข้มข้นที่อันตรายมาก ซึ่งห้ามสัมผัสโดยเด็ดขาด ดังนั้นถ้ามันพร่องไป ต้องเติมน้ำลงไปแทนที่ส่วนที่ระเหยออกไป แต่น้ำที่จะสามารถเติมแบตเตอรี่ได้ ห้ามมีแร่ธาตุเป็นส่วนผสม ถ้ามีต้องไม่เกินเกณฑ์ที่ผู้ผลิตกำหนด ยกตัวอย่างเช่น แคลเซียม ห้ามเกิน 40 ส่วนในล้านส่วน แมกนีเซียม ห้ามเกิน 40 ส่วนในล้านส่วน หรือไนเตรต ห้ามเกิน 10 ส่วนในล้านส่วน เป็นต้น แร่ธาตุเหล่านี้ถ้ามีปริมาณมากเกินไป จะทำให้ประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ ไม่มีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่ผู้ผลิตกำหนดไว้ จึงต้องใช้น้ำกลั่นที่ผลิตขึ้นสำหรับเติมแบตเตอรี่เท่านั้น ถ้าเราใช้น้ำดื่ม ต้องพบกับแร่ธาตุมากมายเกินเกณฑ์ที่กำหนดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่งผลเสียต่ออายุ แรงดัน และประสิทธิภาพของแบตเตอรี่ได้ ที่น่าเป็นห่วงคือ น้ำกลั่นที่วางขายกันมากมายในบ้านเรา ไม่รู้ว่าเป็นน้ำกลั่นแท้หรือเปล่า น้ำกลั่น คือน้ำที่ระเหยกลายเป็นไอเมื่อถูกความร้อน สิ่งที่เจือปนอยู่ในน้ำจะไม่ระเหยออกมาด้วย จึงมีความใสบริสุทธิ์และสะอาด หรือแค่น้ำกรองธรรมดาธรรมดา คงต้องให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ.ตรวจสอบกันอย่างละเอียดเสียทีนะครับ นอกจากนี้ ปัจจุบันยังมีการนำน้ำกลั่นมาใส่สี และบรรยายสรรพคุณมากมาย และขายในราคาที่แพงกว่าน้ำกลั่นทั่วไปเกือบเท่าตัว น้ำกลั่นแบบนี้ ความจริงแล้วไม่ได้มีอะไรที่พิเศษกว่าน้ำกลั่นใสๆเลย มีคนเคยบอกเราไว้ว่า น้ำกลั่นใส่สีก็เหมือนกับฝรั่งดองที่ดูสวยดี แต่ไม่ได้ให้สารอาหารอะไรเพิ่มขึ้น น้ำกลั่น ต้องใสบริสุทธิ์เท่านั้น ถ้ามีสี นั่นก็คือสิ่งแปลกปลอมไม่พึงประสงค์นั่นเองครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ถูกใจมากมากโปรดกดแชร์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่นำเสนอในวันนี้ คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมนะครับ